เอาป๋าแว่นเปิดหนึ่ง
จ่าเอ็ก
จะแหกยกไปเอายกไม่ดีด้วยโอ้โห
ยก โอ้พี่แว่นกระโดด
โอ้โห
ยก
ยกไปเข้าจุดเจ้าแพทเตะเข้าป่าเข้าดงแล้วครับตอนนี้
เจอสินทรัพย์ครับชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทไทยครับผม
เอายังอยู่ป้าเขาให้เอา
ยังไงยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่นะครับผมนะครับกับเจ้าเอ็มนะครับผมในเรียม
โอ้โห
เจ้าเอ็มครับเปอย่างเดียวครับ เจ้าแพทเปอย่างเดียว
ป่าแว่นเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอายก
หลังเท้าอย่างเดียว
เขียวมาเอา
ยังไงเตะ
ป้าเขาให้เอาแล้วมาแล้วครับ
ยังไงไป เอา
เอาเปิดเขาเอายกขึ้นมา
สวย เดี๋ยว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 
ป้าเขาให้
เกาหัวไปหนึ่งครั้งครับ
สิบสองต่อสิบเกมไม่เกม
แต่กู กูทำอะไรผิดวะเย็ดเท่ ไป
เอาเสิร์ฟมาป่าแว่นเปิดหนึ่ง
หนึ่ง
เอายก
แฮปปี้เดย์
เอาอย่างเอาตัวรอดได้นะครับ ทันที สิบ ต่อสิบสอง
โดนไหม เอาเฮ้ย
เอาอย่างอยู่อยู่ที่ครู ก้องเตะเอา ครูก้องเตะพลาดเอาแล้วข้างครับ
สารครับ
สิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วครับตอนนี้แต้มไล่มากระชั้นชิดแล้วครับ
พวกต่อก็หงอยกันเลยเจ้าพวกต่อครับ
สิบเอ็ดต่อสิบสอง เอาแล้วครับ แต้มเท่ากันแล้วครับ
สามลูกติด สามลูกติดครับผมพี่ของเรา โอ้ จัดไปเอาท่าประจำหนึ่งท่า
เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับ
สอง ต่อสิบสอง
เอายังอยู่
เดินเดิน
ปักเขาให้เรียบร้อยเอาแล้วครับ
เสียนกกระบีภูไปหนึ่งครั้ง
หลอกร้อยต่อไปนะครับเกมไม่เกมแมตช์พอยต์อีกครั้งหนึ่งของบุรีรัมย์เดินสาย สิบสองต่อสิบสอง ฝั่งนี้ต้องล็อกร้อยเท่านั้นล็อกได้ก็เล่นต่อล็อกไม่ได้จบเกม สิบสองต่อสิบสองเอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟออก
ความมั่นอกมั่นใจอยู่ที่ฝั่งรามอินทราครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ความมั่นใจอยู่ที่ฝั่งรามอินทราครับผมบอกเลย มายังไง ขอแต้ม
สิบสองต่อสิบสอง
ต่อสิบสองครับ
เกมไม่เกม
เออไป
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาป้าเขาให้โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ครับเสิร์ฟไม่สุดนะครับผมมาลูกนี้ เสิร์ฟ
ท่านต่อหนาวโอ้โห หนาวยิ่งกว่าหนาวแล้วครับตอนเนี้ย
เสิร์ฟไม่สุดครับ
ลองให้จ้าเสิร์ฟดูหนึ่งอาจารย์
เอาละครับต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ ฝั่งบุรีรัมย์จะปิดเกมได้ไหมมาอีกครั้งหรือไม่นะครับ ใน match point อีกครั้งครั้งที่แปดละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
แพ้แพ้ไปแล้ว ถ้าแพ้แพ้ไปแล้วพี่เสือบอก ถ้าแพ้แพ้ไปแล้ว
ตามมาส่ง
ฝั่งลำแล้วขอเส้นนิดนึงครับลูกนี้
เกมไม่เกม match point อีกครั้งหนึ่งของบุรีรัมย์เดินสาย
เดี๋ยวแน่นอนต่อสิบต่อเก้าคุ้มมาก็ได้ทีเดียว
เสิร์ฟเข้ามาเอาเปิดหนึ่ง ยก เอายังอยู่ ยก ปากเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ล้นได้ไงครับเจ้าจอร์จ โอ้โห
จบเกมนะครับบุรีรัมย์เอาชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบสอง